เอาเก็บเก็บเก็บ
ก็ตายอ่ะปุ้ยยัง
เก็บภูให้เยอะๆ
เอ้า
เก็บภูให้ผู้ใดเกาะ น้องมาดา สิเก็บภูให้ไผปาดภูแม่คือหลายแท้ สิเก็บภูให้ไผเกาะ
จะบูให้เป็น
ให้เพิ่นให้เพิ่นได้ ปาดภูแม่ มันคือหลายแท้ เก็บให้เยอะๆเร็วๆเอาเก็บเก็บเก็บ
บ้านจะตายรูปอ่ะ
ถ่ายตัว เก็บให้เยอะๆเร็วๆ <laughs> เก็บภูเก็บภูเร็วๆ เก็บให้
บ่
เพียมันตั้งหลายเพียมาดา มาเก็บมาเก็บ เก็บภูให้เยอะๆหน่อยเร็ว เก็บ ปาดคือเก่งเนี่ยว่าสิเก็บภูให้ย่าเฒ่านี่ไหม เอาเก็บ
กลับบ้านดีกว่า
เอา ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไปกันนะ
บ๊ายบายก่อนเร็ว